จบไปแล้วทุกค
อ่า
น อย่างที่บอกก็คือนาคปุ๊บมานี่เลย
จะขอจดจำแค่
ใช่
ถ้า recommend คนดูบอกว่าให้ skip อี พี ที่แล้วกับก่อนหน้านั้นไปเลย
ใช่
ไม่ต้องดู
skip สองตอนนั้นไปเลย
ไม่ต้องดูค่ะ
กับ กับตอนนี้สอง part แรกด้วย
ก็เข้าใจ
จะดูก็คือดูเข้าใจเหมือนกัน
ยังมีปัญหาอยู่ในบางส่วน แต่ว่าเราก็จะ move on เราจะไม่โฟกัสหรอก
อืม
ใช่
เราจะก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว
แม้ว่าการแข่งขัน การแบบใด ๆ ที่แบบไม่ make sense หลายสิ่งตรงนั้นก็
คู่ขนานกันใช
เออ
ปล่อยมัน่ไป
เราว่ามันอาจจะเพราะว่าอ่ะอย่างที่เราพูดเนี่ยเราว่าน่าจะมีปัญหาการถ่ายทำนั่นแหละที่อาจจะแบบไม่ได้มีเวลามากพอที่จะได้เก็บแบบการถ่ายรายละเอียด
รายละเอียดต่าง
ช่วงแบบสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ต่างๆได้เยอะมากเพราะว่า
อืม
เขาเราน่าจะเราน่าจะถ้าเกิดสมมติให้เราเดาก็น่าจะถ่ายในปีนี้แล้วมันแบบปีนี้เป็นปีที่วุ่นวายกับโควิดโค้งโควิดมากๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็คงอาจจะไม่ได้มีเวลาในการที่จะเอา extra มาเยอะมากมายจนแบบว่าทำให้ฉากมันดู make sense หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพยายามมองในแง่ดีแต่เราว่าแบบก็ใน
ๆอืม
เขาเต็มที่ในส่วนของเขาเนาะ
part ที่ถ้าเรื่องนี้ภาพรวมถึงตอนเนี้ยเราว่าเขาทำได้ในเรื่องของ moment แบบความรัก moment ของแบบเอกเอื้อได้ดีนะแต่ว่าอันอื่น
อืมอืม
เอื้อเอกละกัน
นะก็ เออเออเออเอกเออ
เออเออเอก
เออเนาะ
ไม่สวนโพกันเนาะ
เราว่าเค
เออ
ไม่
เคมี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 ด
เคมีของคู่พระเอกกับีนางเอกละกัน
โคเออไม่สวนผม
อืมค่ะ
เคมีดีเคมีดี
ชัดมาก
เออดี
อืม
เอกเอื้ออินเรียวเนาะ
นะเออเอกเออเอเชียแต่ว่าในว่าในความแบบการแข่งขันหรือความ
อืมก็อิสราเอลเนาะ
make sense ของตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ย
งายขี้แพ้
<laughs> อันนี้ขับอาจจะหลุดขับนิดนึง
กู ก็กูก็ให้มันให้มันผ่านไปแล้วกัน
เออให้มันผ่านไปแล้วกัน
เพราะว่า
เด็กเมื่อวันซืนด้วยให้เด็กเมื่อวันซืนด้วย
เออเด็กว่าว่า
กูก็
เด็กเมื่อวันซืน
กูก็
ตลกอ่ะอันเนี้ย
กูก็ไม่มันดูเป็นหนังตลกไปหน่อยมันดูแบบ
จริงทุกคน
อืม
เรามีมีมีบางความรู้สึกของเราเรารู้สึกว่าแบบเขาเหมือนเปลี่ยนทีมทำไปเลยอะมีบางช่วงที่มันแบบ
เออเออเหมือนแบบ
เออรู้สึกว่าอาจจะแบบว่ามี
อืม
part ของการตัดต่ออะไรที่มันไม่ค่อย smooth หรืออะไรอย่างเงี้ยไปเลยอะในช่วงหนึ่งเรารู้สึกว่า
อืมอืม
อ่ะช่างมันถือว่าจบ
ไม่เออเนาะ
หลังจากเนี้ยเราตามให้กำลังใจค่ะตอนนี้เขากลับมา
ใช่
อืม
คืนฟอร์มแล้ว
ใช
เรารู้สึก่ว่ามันเริ่ม make sense ขึ้นหลังจากที่อ่ะเริ่มได้
แม่
เริ่มได้ปรับความเข้าใจกันแหละแม้ว่าเราจะงงๆว่าก่อนหน้านั้นก็คือ
ดูไม่
ทำไม
ไม่
ดู
พี่ต้อง
ไปด้วยกันดูเหมือนคนละคน
งงงกงกงเหมือนกันก็แบบอ่ะอ่ะ
เออดูเหมือนคนละคนเหมือนเราได้น้องเอกกลับมาแล้ว อี พี
เออเออใช
เหมือนน้องเอกเข้าร่างแล้วมึง
่
จริงตอนนั้นวิญญาณก็คือหลุด
เพราะเขาล้มไง
เมื่อกี้เป็นน้องอ๋อยมึง
เขาล้ม
เขา
เขาล้ม
ใช่เขาล้มไง
วิญญาณก็เลยหลุด
วิญญาณเลยหลุด
หลุด
หลุดใช่ไหม
นิดนึงนิด
อ่ะ
โอเค
นึง
แล้วน้องไปดูร่างทรงละอะไรก็เข้าประทับร่างแล้ว
ใช่กลับเข้าร่าง
โอเค
เข้า
กลับ
แล้ว
โอเค
ร่าง
มาแล้วน้องกลับมาแล้ว
จริง
น้องก็เลยกลับมาแล้วไงเราก็ได้น้องเอกที่น่ารักของเรา
ใช่
ใช่
คืนมาทุกอย่างก็เลยน่ารัก
แต่แต่แต่ว่าใน อี พี นั้นเราเราชอบเราชอบพี่รัดเก้านะ
เออใช่
เออ
อืม
พี่รัดเก้าดีมาก
เขาค่อนข้างมีบทบาทสำคัญเนาะในอีพี
มึงเอาจริงๆอ่ะนี่แอบแอบน้ำตาซึมสองรอบเลยตั้งแต่แบบซีนที่แม่ทั้งสองรอบเลยเรารู้สึกว่าพี่รัฐเก้าเป็นคนที่เอาอยู่มากเลยอ่ะกับการเล่นแบบการแสดงนะ
คือไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรเยอะแต่ว่าเขาสื่อสาร
เขาไม่ได้พูดเยอะแล้วมีความเป็นแม่แล้วมันอบอุ่นจริงๆแล้วว่ามันส่ง
นักแสดงชั้นครูแล้วค่ะมึง
เราว่าเราว่าการแสดงเขาอ่ะมันส่งให้น้องอ่ะแบบ เล่นได้เล่นได้แบบ beyond ไปอีกอะเราว่าน้องเล่นดีอยู่แล้วนะแต่ว่าน้องแบบจริงๆ
น้ำตาแบบหยด
เหมือนช่วยกันส่งใช่ไหม
นี่นี่ซึ้งสองรอบเลยอะเรารู้สึกว่าแบบในซีนของ part แม่กับลูกอะมันดีทั้งคู่เลย
อืม
อืม
ดีทั้งดีตั้งแต่ตอนที่คำพูดคำพูดนะแต่อาจจะแบบอาจจะมีความติดบ้างสำหรับซีนแรกที่กับแม่กับลูกที่เป็นแบบน้องก้มไปกราบแบบแม่อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ไม่ได้ติดอะไรก็เข้าใจบางครอบครัวอาจจะมีแบบนี้ก็ได้ก็เราก็ไม่ได้จัดอะไรตรงนั้นแต่ส่วนว่าพูดในเรื่องของตัวบทพูดแล้วว่าหรือการแสดงเงี้ยก็ถามว่าเอาทำออกมาก็โอเคเลยยิ่งมาเป็น
รอผล
part ที่อยู่ในห้องนอนของน้องเอกอ่ะ
อืม
คือเราว่ามันแบบ
ไม่ต้องพูดอะไรเลยเนาะ
มันดีมากเลยอ่ะถึงแบบถึงน้องจะยังหัวไม่แห้งแต่จะพาไปเก็บแล้วก็ตามแต่ว่า
เขาอาจจะเขินแม่ก็ได
คือกูก็ยังซึ้งอยู่อ่ะมันเข้าใจปะ
้
เออเหมือนแม่
เออ
เขาอาจ
รู้แล้ว
เข้าใจไหม ก็
จะเขินแม
อะไรอย่างเงี้ย
แต่มันมันทำให้เรารู้สึกว่าพอเป็นบทของพี่รัตก้ามาพูดแล้วแบบมีอยากอยากจะพูดอะไรกับแม่ไหมอ่ะมันแบบ
่ เรื่องคุณเชฟใช่ไหม
คือแม่ คือแม่รู้ทัน
ใช่มันรู้เขารู้ทันไปหมดแล้วคือมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเป็นเป็นสิ่งที่เขาปลดล็อกแบบเหมือนแบบให้น้องกลับเข้าร่างเดิมอะมึง
จริง
จริง
อืม
เหมือนดีดปึ๊บน้องกลับเข้าไป
เออเหมือนเนี่ยแม่ทำพิธีกับเข้าร่างมึงรับขันพิธีรับขันแล้วอะมึง
จริง งั้นเราก็ต้องบูชาแม่
ใช่
ใช่มึง
แม่บาหยัน
กราบไหว้แม่
กราบไหว้แม่
แม่บังเกิดเกล้า
เราอยาก
ใช่
ถ้าพี่รัดแก้วไม่มา อี พี นี้ก็คือกลัวตีนก่าย
คือ
ใช่
แล้ว
บอกแล้วก็เตยบอกแล้วว่าให้กลับหน้าเนี่ยแล้วให้
ใช
เออ
คือถ้ากลับไปตอนแรกอะดีแล้วเนี่
่
แต่ว่าไม่ต้องแม่มา
ยกลับวันไม่ต้องแม่มา
แม่มาหา
แม่มา
ให้
แม่มาเลยแม่มา
เพราะแม่แบบว่าไง
เลย
แข่งอะแม่ขอแถวหน้าสุดนะ
เออ
เออ
แต่
แต่แต่แม่ไม่ได้ดูแม่ยืนรอข้างนอก
แต่
แม่เราข้างนอก
มึงการแข่งอะเลิกพูดเพราะว่ากูติดเยอะเลยตอนนั้น
มันมันผ่านไปแล้วพี่เต้ย
มันผ่านไปแล้วเออ
กูเข้าแข่งก็ได้เนี่ยเพราะกูไงกูได้ที่สาม
เออ
มีสามคน
ต้องไม่ต้องคน
เฮ้ยจบไปแล้วไง
เออ
เอาไงที่แล้ว
อุ๊ยอะไรเนี่ยวันหยุด
เยี่ยม
หยุด
ขำมากทุกคนนั่นแหละ
โอ๊ยแต่ว่า part สุดท้ายฮิวจิตใจ
หิว
โอ
เอ
มาก
จิตใจ้ฉัน
ย
อ
ฉันรู้สึกว่าหลังจากนี้มันจะต้องมีแต่ความแบบราบรื่นเหล่าอะเนาะ
โลกสดใส เออ
อี พี หน้าต้องพกอินซูลินเข้ามาหรือเปล่า
ใช่เพราะคุณเดวิดเขาบอกว่าอะไรบอกว่าท่าน
ขอนอนตรง
ท่านเศร้าก็เศร้าหนักแต่ถ้าเกิดจะหวานก็หวาน
หวานกรุบหวาน
มัน
ร้อย
กรุบ
มันแบบไว้ไปซบไหลออฟบอกว่าขอนอนตอนนี้ได้ป่ะลองทำดี
คุณ
ไม่ไหวจะอ้วกมึงขอร้อง
ไม่จะอ้วกแต่อ้วกจริง
คือตกไปอ่ะไม่รู้ว่าปากลิปสติกไปโดนหัวกูลิปสติกไปโดนเสื้อมันเนี่ย
จะลุกจะลุกแล้วเนี่ยจะลุกแล้วเนี่ย
เอออ้วกอ้วก
เออ
อ้วกอ้วก
โอ้ยแต่ว่า
ไปอยู่กับนู่นเลยไปบิ๊กพบไปมึงอ่ะ
เรา นี่รักรักดน
อุ้ย
อื
อะไรอ่ะ
ม
เป็น
เป็นอะไร
น่ารัก
พันธมิตรเขาเป็นพันธมิตรมีการ
พันเราเป็นพันธมิตรกันโอ้ยแต่เราก็ชอบนะชอบพี่ซุงกับน้องมาร์คน่ารัก
เออยังน่ารักเสมอเลยเวลาแบบ
เคมีน่ารัก
กูว่าเขาเหมือนเขาไม่มีบทเลยมึงเหมือนเขาพูดกันไปเรื่อยๆอ่ะ
เนอะแล้วเขาน่ารักมากเลยนะ
อุ้ยในครัวน่ารัก
แล้วไม่ละ
อันท้า
เขินอะ
มาก
อันท้ายนี่รู้สึกว่าตั้งกล้องเฉยๆแล้วผู้กำกับไม่สั่งคัดสักทีแล้วไม่รู้
เอ อ
แต่เขา
ว่า
จะพูดอะไรอ่ะก็
เขินมาก
จะพูด
เลยต้อง
เลยอ่ะ
อะไรอ่ะแล้วคือ
แบบ
แต่แบบเขินนะ
ซุงดูเขินจริงอ่ะมึงเข้าใจปะ
จริงน่ารัก
ซุงดูเขินจริงอ่ะซุงดูแบบว่าแบบ
เขินจริงเออ
กอดก่อนกินได้ปะ
ก่อนกินโอ๊ยมันก่อนอะไรก่อนอะไรนี่วิธีงอ
นั่นแหละทุกคน
เกิน
วิธีงอของพี่เหรอครับ
ถ้าให้แนะนำวิธีการดูก็คือกระโดดมาเลยแล้วก็
ใช
จากน่านแล้วก็มานี่
่ จากนั้นก็มาที่นี่
เออท้ายคลิปก็
เลย
เลย
ทำรีวิวเลยว่า อี พี ไหนต้องดูบ้างแล้วอันไหนตัดทิ้งไปเลย
อืม
ไม่เป็นไรก็เป็นกำลังใจให้เขาไป
ลายนะเรา
ใช่เป็นกำลังใจให
เออ้
นะคะ
เป็นกำลังใจให้ ถือว่าเราดูมาขนาดนี้เราก็รอการ
ครับ
landing อย่างที่เราบอกไป
เนาะ
ใช
อืม
แหละ
ไม่รู้วีคน่าจะได้ดูไหมแต่กูว่ามันต้องดีแน่ๆเลยอะ
่
โอ้ย
ถ้าเกิดไม่มา
เราว่าอีกสอง อีพี
น่าจะอ่ะ
น่าจะดีแล้วแหละเพราะว่า
ถ้าไม่มาก็ฝากกรีดด้วย
มันค่อนข้างจะ
คลี่คลายไปหมดแล้วนะปมอีฟก็ไปแล้ว
เนาะปมอีฟอะไรก็เคลียร์ค่ะเนาะ
ก็หมดแล้วอะก็
จริง
แม่อะไรก็
ไม่รู้เหมือน
คือน้อง happy ขึ้นเพราะว่าแบบเหมือนปลดล็อกจากแม่แหละเนอะว่าแบบแม่โอเครับได้ที่เขาเป็นยังไงอะไรแบบนี้
อืม
ก็คือเดินหน้าต่อแล้วตอนนี้
ใช่
อืม
หวานกรุบ
เอาละ
อืม
แน่นอนมีความ
ค่ะ
มันกลุ่มอารมณ์อุ่นจอ
รู้สึก
เพราะว่าทำไมคะ สูตรเขียวหวานก็ให้พี่เอื้อไปแล้ว
เอ้ยเกี้ยงก็ปรุงสิ
พี่ขอหลับตรงนี้เลยได้ป่ะ
เออ
เออ ขอกอดก่อนก่อนกินได้ป่ะ
เขินไม่ไหวแล้ว
พี่ป้อนผมหน่อยพี่
พี่ไม่ปรุงเลยเหรอครับพี่ไม่ปรุงอะไรเลยเหรอครับ
ก็ของเราเราก็มาปรุงเองสิเอ้ยเจ็บมาจื้อ
ของเรา เฮ้ยใน part พี่หนูนาฉันก็ชอบนะ
โอ้ยน่า
เอ
เอ้ยแต่
รัก
า
เรื่องมันแบบ
อุ้ยใส่เข้ามา
พูดไม่ได้
ว่าแบบ
แบบ
เลยนะพี่หนูนาเออ
หยิ่งๆเนาะก็น่ารักนะเอาจริงๆแล้วความรักมันแบบ
แล้วก็เออที่เขา
ก็แค่นี้เลยเนาะ
ความรักมันคือความรัก
เคลียร์กับพี่หมูด้วยเนาะเออ
มึงเอาจริงป่ะตอนซีพี่หมูอ่ะกูคิดในใจแล้วกูเกือบจะพูดออกไปแล้วว่าถ้าคืนดีกันกูเห่าตรงนี้เลย
เออใช่แต่แบบ
เตรียมหอนเลย
แต่ด้วยความพี่หนูนาก็แบบ
เตรียม กูเตรียมหอนแล้วอ่ะ
ขอพี่มีความสุขในการทำอาหาร
คือ
เออ
นะ
ทำถูกแล้วอ่ะมันมันเป็นความสัมพันธ์ที่
ไม่เป็นไร พี่กอดถ้วยของพี่เหอะไปไปเถอะค่ะ
เออ
จริง
ช่วยน่ารัก
พี่กอดถ้วย
ช่วย
ออก
ของพี่ต่อ
ละรักช่วย
เอ
ไปเถอะค่ะ
ละรัก
อ
โอเคโอเค
อืม
มันเป็นอะไรค่ะห้าปีกูต้องมานั่งรอผู้ชายคนหนึ่งห้าปีแล้วบอกว่าสำเร็จแล้วแล้วกูต้องไปรักเขาเลย
อืม
ไม่ค่ะ
ถูกต้องนะอันนี้คือโอเค
โอ้โห ทำดีมากค่ะพี่หนูนา
จริงมันดีมากค่ะฝนเล็บมาห้าปีค่ะ
อุ้ยแล้วก็
ผลเลยมาปี
เลิก
ชอบสมาชิกในครัวด้วยเนาะเป็นครัวที่น่ารัก
อุ้ยน่ารัก
น่ารักมากเลยอ่ะ
ผมอยากเห็นเชฟ
เชฟปุ๋ยกับ
เยี่ย
พี่
อื
ม
เชฟเล็ก
ก็อยากเห็นพี่เห็นพี่เชฟยิ้มเยอะๆครับยิ้มแล้วน่ารักดี
ม
เออ
เขาน่ารัก
โอ๊ยไม่ไหวรอดูอังคารหน้านะคะทุกคน
อังคารเลยอ๋ออังคารถูกแล้ว
เออ
ก็คลิปเราลงทุกวันอังคารไง
ใช่ใช่เขา
เออ
แต่ซีรีส์เขาออนทุกวันจันทร์
เขา ใช่กูก็เลยบอก
ออนวัน
ทุกวัน
วัน
อาทิตย์
อาทิตย์
อาทิตย์ มึงมาดูวันจันทร์
อ้อม
อ๋
เราอัดวัน
อ
ก็
มึงแค่
จันทร์
อาทิตย์อาทิตย์เขาดึกไง
มาดูวันจันทร์
ห้าทุ่ม
เออ ใช
สี่ทุ่มห้าทุ่ม
่ ถูกต้อง
แต่ว่าไม่รู้ว่าวีคหน้าจะครบไหมเพราะว่านี่รู้สึกว่าไม่มีถ่ายงานเหมือนกันถ้าเกิดมาทันก็จะแวะมา
ใช่ นี่ไงพอเรามาครบห้าเขาก็เลยเอาความหวานมาให้พวกเราต้อนรับพวกเราครบห้าคน
เอ อ แต่พอหวานปุ๊บไม่ครบ
ไม่ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ อี พี หน้า
จะเป็นยังไงนะครับผมต้องขอบคุณเพจดีวิวด้วยนะครับขอบคุณครั
ครับ ขอบคุณคร
ั
บ
บ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
ก็ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
กด subscribe ครับ
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเรามาเดินอีกสามช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watch My Channel สำหรับวันนี้พวกเราทั้งห้าคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย